สวัสดีครับผม เช้านี้ก็เดี๋ยวอาบน้ำแก้วตามาฝึกกันนะครับ พี่ๆคนดูทุกคนรอชมกันนะครับ ดูแก้วตาฝึกพี่นพ
แน่นบนบ
โอ้ย
นบ
นี่นพก็ดื้อแก้วตาก็ดื้อเดี๋ยวรอชมนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะจับแก้วตาฝึกให้ดูครับ เดี๋ยวรอดูว่าตอนฝึกกับตอนไม่ฝึกนี่คนละอย่างกันเลยครับ พี่นพก็เล่นน้ำเดี๋ยวคุณพ่อแกะเจ้าแก้วตาก่อนพี่นพโอ้ยแหมมึนอีกถอยเลยถอยเลยเพาะดูเขาทำมันจะทะลุเพาะดูเอาอาบน้ำให้อย่างดีเลยครับ ไปนอนคุกโคลนแล้ว
นบไม่เอาลูกไม่เล่นไม่เล่นนบนบไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยไปไปไป
เดี๋ยววันนี้ฝึกแก้วตากับพี่นพรัตน์เลยครับ
นั่นอันนี้ก็
<laughs>
พอมาให้เล่นไปแล้วเดี๋ยว
มาฝึกโชว์ก่อน มาโชว์ความสามารถก่อนเร็ว
นี้มาอันนี้เราจะฝึกเริ่มรายการเก็บของครับ ฝึกเก็บของเก็บลูกเก็บเก็บ
ฝึกเก็บของขั้นพื้นฐานนะครับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้
เก็บเลย
พ่อเบิ่งพี่นพแข้งนะพ่อเบิ่งพี่นพ
บ่ได้บ่ได้
โอ้ย <laughs> เหลือตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่งบัตตานี่แก้ว <laughs> แก้วรักกล้วยแล้วครับ เดี๋ยวเอาพี่นพเข้าอีกสักหน่อยครับเพราะท่านเดี๋ยวคุณพ่อมามัวแต่ฝึกแก้วตาทางนี้ ถังทะลุแน่นอนถังพังแน่นอนครับ เหลือตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่งถ้าแยกร่างได้ของเรา <laughs> ดูแก้ว <laughs> อันนี้กล้วยเอามาฝึกแต่แก้วแก้วร้อยกินเลยบ่แก้วร้อยเลยบอกฮะฮะฮะไหนอันนี้อย่าเอาไว้ฝึก
เหลือหน่อยเหลือเหลือ
เอาไว้ฝึก เอาไว้ฝึกเจ้าก้อนแก้วเอาปออ่ะ
มาตรงนี้แหละเอานี้แหละมุมนี้แหละ
ขออนุญาตนะครับ อาจจะ
ครับ
ลังเลลังเลหน่อย
ฝึกช้างมันต้องมีกล้วยนะครับ เราไม่ได้ไปทำให้ลูกช้างเจ็บนะครับ เรา
ใช้กล้วยล่อครับ
ใช้กล้วยล่อครับใช้
เดี๋ยวเราดู
ใช้กลยุทธ์เอาลูกละเอา
ท่าแรกเก็บของ
เริ่มหัดเก็บของเอาลูก
<laughs> เก็บของของเขาครับ ฝึกแก้วตาเก็บของครับ แล้วก็ให้กิน
ต้องให้กินครับ เก็บลูกเก็บเก็บ เอ้าอุ้ย
โอ้โยนเลย
โดนหัวตัวเองโดนหัวตัวเอง
<laughs> เก็บ ไอ้
อ้าวแน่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 
นั่นแหละ เก็บจับโยนเหมือนเอาไม่เต็มใจเลย
เอาเก็บลูกเก็บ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 เอ้
นั่นน่ะ นี่จับโยนเลยครับ
ย ลองหัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็เริ่มเป็นเริ่มเก่งไงครับ แต่ตอนนี้ดูท่าน่าจะดันหาถังอย่างเดียวเลยครับ
ดันหาอะไร
หาถัง
ไหน
โอ้ขโมยขโมย ขโมยดูขโมยกินแล้ว
เอากินไปกินไปเอาวันละนิด กินหมดแล้วต้องเก็บให้พ่อเด้อ
ฝึกทีละนิดทีละหน่อยครับ ไปเรื่อยๆ
เก็บมาแน่ไม่ใช่หมดแล้วเก็บมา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 เอ้ย
นี่จับโยนเลยนั่น
เอาพอแล้วแค่นี้แก้วตา ไปเอาพี่
เขาก็ อยู่ เขาก็ยังวัยเด็กอยู่ครับก็ไปเรื่อยๆเขาตามภาษาเขา แต่เขาทำได้นะครับน้องแก้วตาทำได้นะครับเก็บของ เตะบอลเตะอะไรก็ได้นะครับกำลังหัดอยู่ครับ ได้ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณท่าสองท่าครับ เก็บของเตะบอล แต่ว่าก็ เขาก็ยังเด็กอยู่ครับเขาก็ยังแบบ ยังอยากเล่นอยู่ก็ต้อง ใช้ช่วงเช้าๆครับช่วงที่แบบ เขาหิวครับช่วงเช้าช่วงที่เขาหิวแล้วก็ถือกล้วยมาฝึกครับ ฝึกเขา เขาก็จะได้ทำตามแต่ว่าถ้าเขาทำเขาได้กินกล้วยเขาก็อยากทำครับแบบนี้ครับ หลักการง่ายๆ เป็นการล่อเขาครับล่อเขาให้ทำ ดูเขาเล่น แต่มาฝึกตอนนี้โอ้ยเดี๋ยวก็ มีถังน้ำ ดึงดูดใจไป ก็เลยแบบทำแบบอาจจะไม่ค่อยเต็มใจนิดนึงดูหน้าตาแก้วตาดูโยนเอาโยนเอาเลยครับ ได้เล่นน้ำสมใจแล้วครับ แล้วต่อไปเป็นพ่อ ฝึกพี่นพรัตน์นะครับ พ่อไปแล้วไปแล้ว <laughs> พ่อไปลักกล้วยแล้ว <laughs> เอ้ยฉลาด ฉลาดนะ
พี่กินได้บ่
เอ้ยเล่นแล้วมาลักกล้วยเขาเนี่ยมันฝึกว่าอยากคิด อีคนยังโกงแท้ฮึ อีหยังอ่ะ ไม่หยังคือโกงเขาแต่นี่
พอว่าเอาไว้ให้พี่นกกินน้ำนี้
คือโกงเขาแต่ ย่ำนั่นนั่นนั่น <laughs> พอเขายิบน้ำหมุนไปแล้ว เอาได้
ไปไหนนะ
เอากล้วยไปกินเสยนะ โอ้ขี้ดื้อ ดูครับเอากล้วยไปกินเฉยเลยครับ ดูขโมยกล้วยไปกินอ่างน้ำเลย ชิดื้อ โกงมากเลยครับแก้วตา <laughs> เวลาฝึกไม่อยากทำนะ เวลาปล่อยเล่นแล้ววิ่งมาแอบกินนะครับนี่ ต่อไป รายการพี่นพนะครับ รอดูความสามารถพี่นพนะครับ
เราต้อง ขยันฝึกครับเช้าละนิดเช้าละนิดเดี๋ยวก็ เก่งเอง
ฝึกบ่อยๆ
ฝึกบ่อยๆขยันขยัน
ถ้าแม่ฉายนี่ทำเป็น
ไปพอแล้วใช้ปะ
แม่ฉายนี่ทำเป็นหลายอย่างครับทำเป็นเกือบทุกอย่างนะครับที่พวกเด็กๆกำลังฝึกอยู่ครับ
เก็บ เก็บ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 นะฮะไม่ใช่
ให้เก็บลูกบาสไปเตะ เอาไหมเอาไหม
ทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เอา
เก็บลูกบาสพอ
เอาเก็บลูกเก็บเก็บเก็บ
ไปแล้วข้างหลัง
เก็บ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 
เก็บ
นี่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 เอาชุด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 สูงชุดชุดชุดเออ
นี่ชุดบาสครับท้ายชุดบาส นั่นนั่นนี่นี่วิ่งมาเตะโชว์เลย
เตะโชว์เลยพี่แม็กเตะพี่แม็กจะเตะพี่แม็กเตะไม่ได้เตะลูกบอลโชว์เลย
แกตามเตะนะครับเมื่อกี้ วิ่งมาเตะวิ่งมาป่วนครับ
เก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  ไป เอา สูงชุดชุดชุดสูงชุดชุดเออ เออเออเออถอยถอยถอยเออเออ
โอ้ยืนด้วย <laughs> โอ้ยืนบนขอนด้วยทีนี้
ถอยถอยถอย อันนี้ลูกบอลลูกบอล
เขาก็พี่นพเขาก็เริ่มเก่งแล้วครับเพราะว่าเขาก็โตกว่า ความเข้าใจความสามารถเขาก็ อาจจะแบบเขาจะเข้าใจกว่าแก้วตาครับแก้วตาที่แบบมือครับ กวนอยู่ครับ
เตะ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 
ดูพี่นพเตะกันบ้าง เอ้ยเตะแรงด้วย พี่นพนี้ช้างวัยนี้สามารถฝึก แสดงโชว์ได้แล้วครับ ฝึกท่าต่างๆได้หลายนะครับปกติ ช้างอายุประมาณนี้เตะฝึกได้หลายอย่างนะครับ
โอ้
นี่ เตะแรงนะครับ
เดี๋ยวหารางวัลก่อนครับหารางวัลก่อน
เอากล้วยครับ
หาคะแนนก่อน
ตามเอากล้วยแล้วหนูตามเอากล้วยแล้ว ตามเอากล้วยแล้วนะ เวลาฝึกเขาได้กินแบบนี้เขาก็จะอยากทำครับเขาก็จะ
มานี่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  ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
วิ่งทำ
เตะลูกพ่อหมดแล้ว
ดูแก้ว ดูแก้วให้เตะบอลไม่เตะไปเตะคุ ให้เก็บของไม่เก็บ
มานี่มานี่ มานี่มานี่
ไปเก็บกล้วย
มานี่มานี่มานี่ หมุนเอาเตะเอาเตะเตะไอ้
นี่เตะแรงครับพี่นพ
เตะ เอาพอลูกเตะบอลเอาเตะ ต้นก่อนเต้นก่อน เดี๋ยวแก้ว เอายืนดีๆ ตีลมพ่อก็ร้อนแล้ว เอาเต้นอ่ะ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 เออ
ดูดู
ครับ
จะวิ่งมากินรางวัลกับเขา
สวัสดีครับ
ดูบังอีก
สวัสดีครับ
ดูอู้บังอีกเนาะแก้วตานี่เนาะ
เอาเต้นอ่ะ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 
<laughs> ตีพ่อ
โอ้ยตีโดนพ่อ
ดูดูดูขี้ตี
เต้นอ่ะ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 
เต้นเลยเต้นเลย
เต้นอ่ะเต้นอ่ะเต้นอ่ะ
นั่นนะ
เอามาทางนี้
<laughs> โอ้ยดื้อ
ไหม
โอ้ยไปตีพ่อนะ บาปนะแก้วนะ
เอาสวัสดีจ้าเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไหนไหนนอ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 นหลับนอนหลับเลยนอนหลับ
หลับยังไงเอาหลับ
นอนหลับทำยังไงนอนหลับลงหลับลงหลับลงหลับเป็นไหมหลับเป็นไหม
หลับ
หลับหลับ
เอ้ยหลับแล้ว พี่นพหลับแล้วครับ โอเคครับ นี่ก็
ทำไหนโทรเลยเดี๋ยวดับเครื่องก่อน
นี่ก็เป็นการฝึกนิดๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าช้างเรายังเด็กแล้วก็คุณพ่อฝึกคนเดียวครับ ยังไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ ไปแล้วพอไปแล้วสองตัวเลย
ลามเนี่ยพอแล้วพอแล้ว
พอแก้วไปแล้ว
โอ้ย
<laughs> แก้วมานี่แก้วมานี่เร็ว มาเร็วมา มา ไปเล่นน้ำเร็ว ไปเล่นน้ำนี่มาเล่นน้ำมา นี่ชวนเลยต้องเริ่มฝึกเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็พี่นกก็ได้หลายท่าเลยนะครับ เดี๋ยวก็ฝึกเต้นเล่นท่าต่างๆ ไปเรื่อยๆครับแต่แก้วตาก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ แต่แก้วตาเขายังเป็นเด็กๆใสๆอยู่ครับเขายังไม่ค่อยสักเท่าไหร่ยังไม่ค่อยแบบเข้าใจความเข้าใจเขายังน้อยครับเขาจะติดเล่นอยู่ครับแบบนี้ครับ แต่เดี๋ยวก็ไปเรื่อยตามวัยของเขาด้วยครับแล้วก็ฝึกไปตามวัยด้วย คุณพ่อก็ฝึกแป๊บเดียวครับ2 วัน แต่ท่าหนึ่ง2 วันท่าหนึ่ง3 วันได้ครับแต่พี่นพเขาก็โตแล้วเขาก็เก่งแล้วครับ ฝึกแป๊บเดียวก็เป็นแล้วครับ นี่ครับ ตัวป่วน ตัวป่วนให้ทำไม่ทำนะครับ เก็บของนี่ก็เก็บโยนมันไม่พอใจแล้วก็วิ่งไปขโมยกล้วยกินนะครับ <laughs> ตัวป่วนนั่งพับถังแล้วครับ ยกด้วย เอาขึ้นด้วย เอาขึ้นด้วย ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆคนดูทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ดูคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับผม อันนี้แก้วตาก็เขาเริ่มโตครับ การพัฒนาของเขาโตขึ้นมาแล้วก็เริ่มฝึกให้เขาได้ทักษะพิเศษก็คือความสามารถพิเศษนะครับ ไปให้ติดตัวเขาครับ ช้างยิ่งเก่งยิ่งดีครับ ถ้าช้างแบบแก้วตาแบบดื้อๆแบบนี้เขายิ่งชอบครับ คนฝึกเขาชอบครับ เขาอยากจะฝึกเพราะว่าแสบดีครับ อย่างแม่ฉายแม่ผายเป็นแม่แก้วตานะครับ เขาได้หลายท่าแม่เดินฉายนี่เก่งนะครับ แม่เดินฉายความสามารถเยอะครับ กับแม่น้ำเพชรครับ เดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปให้ชมนะครับ ความสามารถแม่เดินฉายกับแม่น้ำเพชรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูกัน วันนี้ก็ปิดคลิปไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ แก้ว เอาแก้วปิดคลิป ปิดคลิป ปิดคลิป